สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราหลงยึดอยู่นั้น มันเป็นเพียงแค่สิ่งสมมุติ มันไม่มีตัวมีตน ไอ้ที่มันมีตัวมีตน คือเราหลงยึดเอาอัตตา อัตตานี่แหละเป็นของหนัก เพราะอัตตาทำให้สำคัญตน ถ้าถามว่าแล้วอัตตานั้นมันเกิดขึ้นมาจากที่ไหน เราก็พิจารณาตามไปดูอีก จนเห็นต้นตอของอัตตา นั่นก็คือความคิด พอพิจารณาในความคิด เราก็ไม่เห็นว่ามันมีตัวมีตนที่ไหน แล้วก็ดูต่อไปอีก ทำไมความคิดมันถึงมีตัวมีตนขึ้นมาได้ พอดูไปดูไปก็เข้าใจเลยว่า ก็เพราะความหลงนั่นเอง มันหลงในความคิด มันจึงติดตัวอัตตา มีตัวกูของกูขึ้นมาทันที พอพิจารณาให้ดีๆ อีก เราก็เห็นสภาพสภาวะของความคิด ความคิดนี้มันก็ไม่เที่ยง มันไม่มีตัวมีตน มันเป็นอนัตตา มันเกิดมาตั้งอยู่ แล้วมันก็จะดับไป ตามสภาพตามวาระของมันเอง ที่มันไม่ดับ ก็เพราะว่าเราไปจับมันไว้